The Power of Now อี พี ที่ ห้าสิบสอง ศิโรราบในความสัมพันธ์ส่วนตัว แล้วคนที่ต้องการจะใช้ฉันครอบงำฉันหรือควบคุมฉันล่ะ ฉันต้องศิโรราบให้คนพวกนั้นด้วยหรือ คนพวกนั้นตัดขาดจากจิตเดิมแท้ พวกเขาจึงพยายามโดยไม่รู้ตัวที่จะดึงพลังงานและรวบอำนาจไปจากคุณ จริงอยู่ที่มีแต่คนที่ขาดความรู้ตัวเท่านั้นที่จะพยายามใช้หรือครอบงำผู้อื่น แต่ก็จริงเช่นกันที่มีแต่คนที่ขาดความรู้ตัวเท่านั้นที่จะถูกใช้หรือครอบงำได้ ถ้าคุณต่อต้านหรือต่อสู้กับพฤติกรรมที่ขาดความรู้ตัวของผู้อื่น คุณจะขาดความรู้ตัวไปด้วย การยอมจำนนหรือศิโรราบไม่ได้หมายความว่าให้ยอมถูกคนพวกนั้นใช้ ไม่เลย มันเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะบอกเขาว่าไม่ อย่างหนักแน่นและชัดเจน หรือเดินออกจากสถานการณ์นั้น ในขณะเดียวกันก็ยังอยู่ในสภาวะที่ไร้แรงต้านภายในด้วย เวลาที่คุณบอกว่าไม่กับใครหรือสถานการณ์ใด อย่าให้มันมาจากแรงต้าน แต่ให้มันมาจากการระลึกรู้หรือตระหนักรู้ชัดเจนว่า สิ่งใดใช่หรือไม่ใช่สำหรับคุณณขณะนั้น ปล่อยให้มันเป็นไม่แบบไร้แรงต้าน ไม่แบบมีคุณภาพสูง และไม่ที่ปลอดพลังลบทั้งมวล ที่จะไม่สร้างความทุกข์ขึ้นมา ฉันอยู่ในสภาพที่มีเหตุให้ไม่พอใจในที่ทำงาน ฉันพยายามศิโรราบแล้วนะ แต่มันเป็นไปไม่ได้ ยังคงมีแรงต้านเกิดขึ้นมาตลอด ถ้าศิโรราบไม่ได้ คุณต้องทำอะไรสักอย่างเดี๋ยวนี้ พูดมันออกมา หรือทำอะไรที่จะทำให้สถานการณ์นั้นเปลี่ยนไป ไม่ก็เอาตัวเองออกจากตรงนั้น รับผิดชอบชีวิตตัวเอง อย่าทำให้จิตเดิมแท้ของคุณที่งดงามและเจิดจ้าต้องแปดเปื้อน อย่าสร้างพลังลบที่จะเป็นมลพิษต่อโลก อย่าปล่อยให้ความทุกข์สิงสถิตในตัวคุณ ไม่ว่ามันจะอยู่ในรูปแบบไหน ถ้าคุณทำอะไรไม่ได้เลย เช่นถ้าคุณอยู่ในคุก งั้นคุณก็มีทางเลือกแค่สองอย่าง นั่นคือต่อต้านมันหรือยอมจำนน จะถูกพันธนาการกับเงื่อนไขภายนอก หรือเป็นอิสระภายใน จะเลือกทุกข์หรือเลือกความสงบภายใน ในการดำเนินชีวิตกับโลกภายนอกเรายังต้องฝึกไม่ต่อต้านด้วยไหม เช่น ไม่ต่อต้านความรุนแรง หรือฝึกเฉพาะที่เกี่ยวกับชีวิตภายในของเราก็พอ คุณห่วงแค่สิ่งที่เกี่ยวข้องกับภายในตัวเองก็พอ นั่นคือเรื่องหลัก แน่นอนมันจะเปลี่ยนวิธีการดำเนินชีวิตในโลกภายนอกของคุณเอง รวมถึงความสัมพันธ์และด้านอื่นๆด้วย ด้วยการศิโรราบความสัมพันธ์ของคุณจะเปลี่ยนไปอย่างลึกซึ้ง ถ้าคุณไม่เคยยอมรับสิ่งที่เป็น คุณย่อมไม่สามารถยอมรับใครในแบบที่เขาเป็น คุณจะตัดสินวิจารณ์แปะป้ายในใจปฏิเสธหรือพยายามจะเปลี่ยนเขา ยิ่งกว่านั้น ถ้าคุณยังคงเห็นปัจจุบันเป็นเพียงหนทางสู่จุดหมายในอนาคต คุณจะทำให้ทุกคนที่พบเจอหรือข้องเกี่ยว กลายเป็นหนทางสู่จุดหมายด้วยเช่นกัน ความสัมพันธ์ความเป็นมนุษย์จะกลายเป็นเรื่องที่สำคัญรองลงมา หรือไม่สำคัญเลย สิ่งที่คุณจะได้จากมันต่างหากที่เป็นเรื่องหลัก ไม่ว่าจะเป็นการตักตวงผลประโยชน์อำนาจความเพลิดเพลินทางกาย หรือการสนองอัตตาจนอิ่มเอม ขอผมอธิบายให้เห็นภาพว่าศิโรราบส่งผลอย่างไรในความสัมพันธ์ เมื่อคุณเกิดมีปากเสียงหรือมีเหตุให้ต้องขัดแย้ง บางทีกับคู่หูหรือคนใกล้ตัว เริ่มด้วยการสังเกตว่าคุณปกป้องสถานะของตัวเองแค่ไหนเวลาถูกโจมตี หรือรู้สึกถึงพลังความก้าวร้าวในตัวคุณขณะโจมตีอีกฝ่าย สังเกตสิ่งที่ติดมากับมุมมองและความคิดเห็นของคุณ รู้สึกถึงพลังงานจากความคิดความรู้สึกที่อยู่เบื้องหลังความอยากเป็นฝ่ายถูก อยากให้อีกฝ่ายผิด นั่นล่ะพลังของอัตตา คุณทำให้มันมีสติได้ด้วยการรับรู้มัน รู้สึกถึงมันเต็มที่เท่าที่ทำได้ แล้ววันหนึ่งระหว่างถกเถียงกัน จู่ๆคุณจะตระหนักเองว่าคุณมีทางเลือก แล้วคุณอาจตัดสินใจวางปฏิกิริยาของตัวเองลง แค่เฝ้าดูสิ่งที่เกิดขึ้น คุณยอมจำนน คุณไม่ได้หมายถึงแค่พูดว่า โอเค คุณถูก พร้อมชักสีหน้าประมาณ ฉันอยู่เหนือจิตที่ไร้สำนึกแบบเด็กๆพวกนี้ เพราะนั่นแค่ย้ายแรงต้านไปอยู่ระดับอื่น อัตตายังบงการอยู่เหมือนเดิมและอ้างว่าฉันเหนือกว่าใคร แต่สิ่งที่ผมกำลังพูดเป็นการกำจัดพลังจากความคิดความรู้สึกทั้งหมดในตัวคุณ ที่กำลังต่อสู้เพื่อแย่งชิงอำนาจ อัตตาฉลาดเป็นกรด ฉะนั้นคุณต้องไวและรู้ตัวให้มาก ต้องรู้ตัวทั่วพร้อมและซื่อสัตย์กับตัวเองเต็มร้อยว่า คุณเลิกยึดมั่นกับจุดยืนทางความคิดแล้วจริงหรือไม่ คุณถึงจะเป็นอิสระจากมันได้ ถ้าจู่ๆคุณรู้สึกตัวเบา รู้สึกสงบนิ่งลึกๆอย่างชัดเจน นั่นเป็นสัญญาณที่ไม่มีทางผิดพลาดว่า คุณยอมศิโรราบแล้วจริงๆ แล้วสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นกับจุดยืนของอีกฝ่าย เวลาที่คุณเลิกป้อนพลังให้กับมันผ่านการต่อต้านแล้ว เมื่อไม่ยึดมั่นกับจุดยืนทางความคิด การสื่อสารที่แท้จริงจึงเกิดขึ้น แล้วการไม่ต่อต้านเวลาเผชิญหน้ากับความรุนแรงความก้าวร้าวหรืออะไรทำนองนั้นล่ะ การไม่ต่อต้านไม่จำเป็นต้องหมายถึงไม่ทำอะไรเลย มันแค่หมายความว่ากระทำโดยไม่ตอบโต้ จำคำสอนลึกซึ้งที่อยู่ภายใต้การฝึกศาสตร์การต่อสู้แบบตะวันออกนี้ให้ดี นั่นคือไม่ปะทะแรงของฝ่ายตรงข้าม ผ่อนตามเพื่อเอาชนะ ที่บอกว่าทำโดยไม่ทำ ในขณะที่คุณรู้ตัวทั่วพร้อม ถือเป็นการกระทำที่มีอานุภาพมากที่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง หรือเยียวยาสถานการณ์และผู้คนให้ดีขึ้น ในลัทธิเต๋ามีคำว่า อู่เว่ย ที่แปลว่าการกระทำที่ไร้การกระทำ หรือนั่งนิ่งเฉยไม่ทำอะไร ในประเทศจีนสมัยโบราณที่ถูกมองนี่ถูกมองว่าเป็นหนึ่งในคุณธรรม หรือการบรรลุขั้นสูงสุด มันแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับการนิ่งเฉยในสภาวะจิตปกติ หรือให้ชัดกว่าคือสภาวะที่จิตขาดความรู้ตัว ที่เกิดจากความกลัวความเฉื่อย หรือความลังเล ทว่าทำโดยไม่ทำที่แท้จริงนั้น แสดงในของการไร้แรงต้านภายใน และการรู้เนื้อรู้ตัวมาก ในทางกลับกัน ถ้าต้องทำอะไรสักอย่าง คุณจะไม่แสดงปฏิกิริยาจากความคิดที่มีเงื่อนไขอีกแล้ว แต่จะตอบสนองจากจิตปัจจุบันหรือความรู้ตัวทั่วพร้อม ในภาวะนั้นสมองคุณจะปลอดแนวความคิดทั้งปวง รวมถึงแนวคิดเรื่องอหิงสาด้วย แล้วใครจะเดาได้ว่าคุณจะทำอะไร อัตตาเชื่อว่ามีความเข้มแข็งซ่อนอยู่ภายใต้การต่อต้าน ทั้งที่ความจริงแล้วการต่อต้าน ตัดคุณออกจากจิตเดิมแท้ ซึ่งเป็นจุดเดียวที่เป็นขุมกำลังอย่างแท้จริง การต่อต้านคือความอ่อนแอกับความกลัวที่แอบแฝงอยู่ในรูปของความเข้มแข็ง สิ่งที่อัตตา มองว่าอ่อนแอคือจิตเดิมแท้ของคุณ ที่เป็นพลังบริสุทธิ์ผุดผ่อง สิ่งที่มันมองว่าเป็นความเข้มแข็งที่จริงคือความอ่อนแอ ฉะนั้นอัตตาจึงอยู่ในโหมดต่อต้านตลอดเวลา และสวมบทบาทจอมปลอมเพื่อปกปิดความอ่อนแอที่แท้จริง แล้วมันคือพลังของคุณ จนกว่าจะศิโรราบ บทบาทสมมุติที่ขาดความรู้ตัวจึงมีส่วนในปฏิสัมพันธ์ของมนุษย์เป็นส่วนใหญ่ เมื่อศิโรราบคุณไม่ต้องการกลไกป้องกันตัวของอัตตาอีก และไม่ต้องการหน้ากากจอมปลอมแล้ว คุณกลายเป็นคนเรียบง่ายและตรงไปตรงมา นั่นมันอันตรายนะ อัตตาบอกคุณอย่างนั้น เธอจะถูกทำร้าย เธอจะอ่อนแอ แต่สิ่งที่อัตตาไม่รู้ คือ มีแต่การปลดปล่อยแรงต้านในใจเท่านั้น คือการเป็นคนอ่อนแอในความคิดของมัน เป็นทางเดียวที่คุณจะพบความแข็งแกร่งที่มิอาจทำลายได้อย่างแท้จริง